สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ที่ติดตามทางช่องยูทูบของช่องสีทองฟาร์ม ฟาร์มไส้เดือนนะครับ เช้านี้เฮามาอัปเดตครับผม อัปเดตยอดสั่งจอง อัปเดตยอดคงค้างนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องเฮามาเห็นบรรยากาศการทำงานภายในฟาร์มนะครับ ช่วงเช้า เช้านี้เฮาลงมือตั้งแต่เช้าครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ยอดคงค้างเฮายังเหลือหลายครับนะครับ ซึ่งมื้อนี้จัดส่งพี่น้องทางจังหวัดอำนาจเจริญครับนะครับ ซึ่งเพิ่นกำลังเดินทางมารับเอา มื้อนี้จัดส่งอยู่ที่ 1 ตันนะครับ แต่ว่ายอดสั่งจองของเพิ่นสั่งจองเข้ามา 2 ตันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ บ๊อบบี้เข้ามาแล้วนะครับ ให้พี่น้องเฮามาเห็นบรรยากาศการทำงานครับนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้เฮากำลังเร่งร่อนนะครับ เร่งร่อนมูลไส้เดือนสด เพื่อเตรียมผลผลิตให้พี่ให้น้องทันกับยอดสั่งจองของพี่ของน้องเฮานะครับ ว่าเฮามีทีมงาน เฮาแบ่งกันทำงานเป็นชุดนะครับ จะแบ่งกันทำงานเป็นชุดอยู่สามชุด สามทีมนะพี่น้องนะครับ ทีมงานฝั่งทางนี้จะเป็นทีมงานประจำเครื่องร่อนครับนะครับ จะประจำเครื่องร่อน เครื่องร่อนตรงนี้ก็จะมีทีมงานเฮานะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องร่อน อันนี้ตัวเล็กครับ ตัวเล็กน้องออม หนูออม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะ นี่หนูออมนี่จะทำหน้าที่นะครับ ตักมูลไส้เดือนตั้งกองพี่น้อง เนี่ย โอ้ย เก่งแฮงได้ลงมือตั้งแต่เช้า อันนี้คือทีมงานประจำชุดเครื่องร่อนครับนะครับ หลังจากเฮาร่อนแล้วพี่น้อง ตัวไส้เดือนจะมาอยู่ในกะละมังนี่นะครับ จะอยู่ที่กะละมังนี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งตัวไส้เดือนหลังจากเฮาร่อนแล้วนะครับ อาจารย์ครับ สั่งมูลไส้เดือนห้ากระสอบครับผม ครับผม รับทราบนะครับ รับทราบ ให้พี่น้องเฮามาเบิ่งตัวไส้เดือนพี่น้องนะครับ เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ พี่น้องเห็นบ่นะครับ ในแต่ละกะละมังนี่บ่ต่ำกว่าเกือบ 20 กิโลแล้วครับพี่น้องนะครับ ในแต่กะละมังนี่จะอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลแล้วครับ ต่อกะละมังนี่พี่น้อง หลังจากเฮาร่อนแล้ว ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้เฮาร่อนแล้วก็จะเอานำลงไปในบ่อ ซึ่งทีมงานชุดนี้จะเป็นชุดแรกครับนะครับ ทีมงานเฮาชุดนี้จะเป็นชุดแรก จะอยู่ที่ประจำเครื่องร่อนนะครับ อยู่ที่ประจำเครื่องร่อน หลังจากเฮาร่อนแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเฮามาเบิ่งทางนี้บัดนี้นะครับ หลังจากเฮาร่อนแล้ว เฮาก็จะนำมาลงในบ่อนะครับ ซึ่งในบ่อเนี่ยจะมีทีมงานที่เฮาเตรียมที่อยู่พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะมาทางนี้นะครับ เนี่ย หลังจากเฮาร่อนแล้วพี่น้องเฮาก็จะนำมาลงในบ่อนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ใหม่ จะเป็นทีมงานอีกทีมงานหนึ่งเด้พี่น้องนะครับ ทีมงานตรงนี้เฮาก็จะเตรียมที่อยู่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมที่อยู่ผสมเสร็จเรียบร้อย นี่จะเป็นทีมงานที่สองครับ อีกทีมงานหนึ่งก็จะเป็นผู้ขนมูลไส้เดือนครับนะครับ ขนมูลไส้เดือนไปเข้าเครื่องร่อนนะครับ อันนี้เฮาให้พี่น้องเห็นบรรยากาศว่าการทำงานนะครับ การทำงานในฟาร์ม เฮาจะแบ่งทีมงานเป็นสามทีมงานพี่น้องนะครับ เฮาจะแบ่งทีมงานเป็นสามทีม ทีมที่หนึ่งจะประจำเครื่องร่อน ทีมที่สองจะมาเตรียมผสมที่อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งผสมที่อยู่นะครับ ที่อยู่ตรงนี้จะประกอบไปด้วยมูลวัว ปุ๋ยหมัก เปลือกไข่บด รำข้าวนะครับ เฮาจะลงเป็นฐานแรกพี่น้อง หลังจากเฮาเอาลงไปฐานแรกแล้วนะครับ เฮาจะผสมให้เข้ากัน พอผสมเข้ากันแล้ว ในส่วนที่เฮานำมูลไส้เดือนไปเข้าเครื่องร่อนนะครับ ร่อนเสร็จ ตัวไส้เดือนจะมาลงอยู่ที่อยู่ใหม่ทันทีนะครับ เฮาถึงแบ่งการทำงานเป็นสามชุดครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเฮาเห็นบรรยากาศการทำงานภายในฟาร์ม แล้วมาอัปเดตยอดสั่งจอง ยอดส่ง ยอดคงค้าง จัดส่งมื้อนี้จัดส่งพี่น้องทางจังหวัดอำนาจเจริญครับนะครับ เพิ่นกำลังเดินทางมาเด้อพี่น้องเด้อ จัดส่งพี่น้องทางจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้นะครับ เพิ่นมาขอรับก่อนตันหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ทันครับ ได้เลื่อนเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าอาจารย์ขอก่อนเด้อตันหนึ่ง เดี๋ยวจะมาเอาอีกตันหนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่นสั่งจองไว้ 2 ตันนะครับ ยอดสั่งยอดส่งนะครับ ยอดจัดส่งวันนี้ส่งให้พี่ให้น้องเฮาทางจังหวัดอำนาจเจริญครับนะครับ แต่ว่ายอดคงค้างยังคงค้างหลายอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ยอดคงค้างส่งข่าวถึงพี่ถึงน้องทางจังหวัดขอนแก่นครับนะครับ คุณพี่อำพร มั่งคั่งนะครับ ที่สวนบาบูฟาร์มนะครับ อันนี้ยอดสั่งจองเข้ามาเมื่อบาง 3 วันที่แล้วนะครับ ว่าอาจารย์จัดส่งให้ด่วนเลย 4 ตัน ก็เลยนัดเลื่อนเพิ่นว่าเป็นประมาณกลางเดือนนะครับ อันนี้จะลงที่จังหวัดขอนแก่นอีก 4 ตัน จังหวัดยโสธรอีก 1 ตันนะครับ ยอดคงค้างจังหวัดอำนาจเจริญก็ 2 ตันพี่น้องนะครับ ก็ถือว่า <laughs> เป็นยอดคงค้างหลายเติบแล้วพี่น้องนะครับ เฮาให้พี่น้องเฮามาเห็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในฟาร์มนำครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศภายในฟาร์มมื้อนี้ช่วงเช้านะครับเฮาลงมือกันตั้งแต่ผู้ในพี่น้องตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ่นครับนะครับ เตรียมกู้เนี่ย ในส่วนนี้คือเฮาเตรียมกู้เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งในส่วนที่เฮาเตรียมกู้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้จะเป็นมูลไส้เดือนที่เขากินสมบูรณ์พี่น้องเนี่ยผมจะให้พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้คือความสมบูรณ์ของมูลไส้เดือนครับเนี่ย นะครับ มูลไส้เดือนจะมีลักษณะเป็นก้อนเรียวๆพี่น้องนะครับ เป็นก้อนเรียวๆคล้ายๆเม็ดข้าวสารนี่แหละนะครับเนี่ย อันนี้คือความสมบูรณ์เขากินสมบูรณ์เต็มร้อยแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยเขากำลังนำเข้าเครื่องร่อนนะครับ ซึ่งเขาให้พี่น้องเขามาเห็นบรรยากาศการทำงานภายในฟาร์มนะครับ ภายในฟาร์มเขาจะแบ่งทีมงานเป็น 3 ทีมงานเป็น 3 ทีมครับพี่น้องนะครับ ทีมที่ 1 ชุดที่ 1 จะอยู่ประจำเครื่องร่อน ชุดที่ 2 จะเป็นทีมงานที่มาเตรียม เก็บตรงนี้ไปเข้าเครื่องร่อนนะครับ อีกทีมงานหนึ่ง จะเป็นทีม ผสมที่อยู่เนี่ยพี่น้องผสมที่อยู่ หลังจากเขานำมูลไส้เดือนไปเข้าเครื่องร่อนคัดแยกแล้ว ที่อยู่ตรงนี้จะถูกผสมเสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกทีมงานหนึ่งเขาแบ่งทีมงานเป็น 3 ทีมงานนะครับ สวัสดีครับนะครับ คุณพ่อครับผมสอบถามเรื่อง ร่องบ่ <laughs> เดี๋ยวเด้อครับเด้อนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้เขาให้พี่น้องมาเห็นบรรยากาศตรงนี้พี่น้องนะครับให้เห็นบรรยากาศตรงนี้ไปนำกันเนาะ นะครับ การทำงานนะครับเฮามาอัปเดตบรรยากาศนะครับเอาให้พี่น้องเขาเห็นบรรยากาศการทำงานเขาแบ่งโซนการทำงานเขาแบ่งทีมงานเป็น 3 ทีมงานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทีมงานที่ 1จะเป็นทีมงาน บุ้มบุ้มออกเครื่องตัวนั้นเปิดไอ้นี่ให้แน่เปิดเข้า YouTube ให้แน่เครื่องนะ นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเขา เบิ่ง ไปเรื่อยนะพี่น้อง พอดี เอา ตั้งไปไหนเนอบาน นี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือทีมงานฟังทั้งนี้นะครับ ฟังทั้งนี้จะเป็นทีมงานร่อนนะครับ เป็นทีมงานร่อนนะครับร่อนคัดแยกตัวไส้เดือนออกจากแม่พันธุ์ไส้เดือนครับ นะครับ หลังจากเข้า ร่อนคัดแยกแล้วเขาก็นำไปลงที่ที่อยู่นะครับ ในส่วนที่อยู่เขาก็จะมีทีมงานเขาผสมที่อยู่รออีกได้พี่น้องนะครับ เพราะว่าหลังจากเข้า ร่อนแล้ว ตัวไส้เดือนก็จะไปลงที่อยู่ใหม่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สอบถามมาเรื่องหนึ่งร่องขนาดเท่าไหร่ แต่ละร่องใช้ขี้วัวหลายปานใด สอบถามมาเรื่องหนึ่งร่อง โอ้ หนึ่งบ่อนะบ่ครับ สอบถามบ่อเนาะ สอบถามบ่อนะครับ อันนี้ทีมงานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทีมงานเขาแบ่งเป็นสามชุดครับ ชุดที่หนึ่งจะประจำเครื่องร่อนครับ ชุดที่หนึ่งจะประจำเครื่องร่อนนะครับ ชุดที่สองจะเป็นการไปเก็บเอามูลไส้เดือนมาเข้าเครื่องร่อน ชุดที่สามนะครับ จะเป็นการผสมที่อยู่รอพี่ <laughs> ผสมที่อยู่นะครับ เพราะว่าหลังจากเฮาร่อนแล้ว ตัวไส้เดือนจะมาลงที่อยู่ใหม่ได้เลยนะครับ จากคำถามของพี่ของน้องนะครับ จากคำถามของพี่ของน้อง พี่เขียวบ่ครับ 63 บ่นะครับ บ่อไส้เดือนครับ บ่อไส้เดือนเด้อ น่าจะหมาย คำว่าร่องนี่น่าจะหมายถึงไอ้นี่เนาะ คงจะหมายถึงแต่ละบ่อเนาะนะครับ บ่อไส้เดือนนะครับ บ่อไส้เดือนแต่ละบ่อมีความยาวกว้างบ่เท่า เอ้ย มีความยาวเท่ากัน ความกว้างบ่เท่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ บ่อนี่จะมีความกว้างอยู่ 3 เมตรเศษๆ ครับ 3 เมตร 30 นะครับ ความยาวจะอยู่ 30 เมตรนะครับ บ่อนี่จะมีความกว้างอยู่ 2 เมตร 50 ความยาว 30 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเขาได้เห็นไปนำเนาะนะครับ จะได้มาฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้ บ่อนี่นะครับ บ่อนี่มีความกว้างอยู่เมตร 20 ความยาว 30 บ่อนี่เมตร 50 ความกว้างนะครับ ความยาว 30 เมตร บ่อนี่เมตร 20 ยาว 30 บ่อนี่เมตร 20 ยาว 30 นะครับ บ่อนี่กว้าง 3 เมตร ยาว 30 นะครับ ก็สรุปให้พี่น้องที่เห็นอยู่นะเดี๋ยวนี้นะครับ คือความกว้าง ความยาวนะครับ ความยาวเท่ากัน แต่ความกว้างของแต่ละบ่อจะบ่เท่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็โดยประมาณทั้งหมดในฟาร์มเฮาจะมีเนื้อที่ในโรงเรือนที่เฮาเลี้ยงไส้เดือนนี่ครับ จะโดยประมาณจะอยู่เกือบ 3 งานนะครับ โดยประมาณจะอยู่ประมาณ 300 กว่าตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งตรงนี้ต่อนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับ ในส่วนตรงนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนเนี้ยเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นที่อยู่ใหม่ครับ เป็นที่อยู่ใหม่นะครับ เป็นที่อยู่ใหม่ซึ่งเฮาเตรียมไว้เลย เพราะว่าหลังจากเฮาเก็บกู้ตัวมูลไส้เดือนไปเข้าเครื่องร่อนแล้วนะครับ ที่อยู่ใหม่จะถูกผสมขึ้นมารอเลยนะครับ ที่อยู่ใหม่ตรงนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเขาเห็นชัดๆก่อนเนาะนะครับ เนี่ยพี่น้อง นะ เอามาแจ้งๆนี่ดีกว่า ที่อยู่ใหม่นะครับ จะประกอบนี่พี่น้อง อันนี้จะคือมูลวัวครับ อันนี้คือขี้งัวที่เขาแช่น้ำแล้วนะครับ จะประกอบไปด้วยมูลวัว ในส่วนตรงนี้พี่น้องนี่ ตรงนี้จะเป็นปุ๋ยหมักครับ เป็นปุ๋ยหมักจากถังหมักแก๊สนะครับ จากถังหมักแก๊สที่ผมเคยเว้าสู่พี่สู่น้องฟังบ่อยๆนั่นแหละครับ นะครับ ปุ๋ยหมักตรงนี้จะประกอบไปด้วยหญ้าเนเปียครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง หญ้าเนเปีย มูลวัว มูลหมู กากสาเล้า กากมันนะครับ เอาไปหมักแล้วเกิดเป็นแก๊ส แก๊สก็ดึงแก๊สไปขับ แก๊สเฮาก็ดึงแก๊สไปใส่ในผัก ไปใส่ในงานต่างๆล่ะพี่น้องนะครับ ไปใส่เครื่องปั่นไฟปั่นหยังก็ได้นะครับ หรือใส่หุงต้มก็ได้ เพราะตัวนี้แก๊สหมดนะครับ เฮาก็ถูกขับถ่ายออกมา แล้วนำมาเลี้ยงไส้เดือนครับนะครับ นำมาเป็นอาหารเสริมให้ไส้เดือน ซึ่งในส่วนตรงนี้ ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนเนี้ยนะครับ จะมีมูลวัว มีปุ๋ยหมักจากถังหมักแก๊ส มีรำข้าว มีเปลือกไข่บด อันนี้จะเป็นฐานแรกในการผสมที่อยู่ หลังจากเฮาตัวไส้เดือนเฮาถูกร่อนคัดแยกออกมาแล้วนะครับ จะถูกนำมาลงในที่อยู่ใหม่นี่ทันทีพี่น้องนะครับ เนี่ย เอาให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศการทำงานนะครับ การทำงานในฟาร์มเฮา เฮาจะแบ่งชุดทำงานออกเป็น 3 ชุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดที่ 1 จะอยู่ประจำเครื่องร่อนนะครับ ชุดที่ 2 นะครับ ชุดที่ 2 จะมาเป็นผู้เก็บกู้ครับนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นชุดที่ 2 นะครับ จะเป็นผู้เก็บกู้มูลไส้เดือนไปเข้าเครื่องร่อนนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดเก็บกู้มูลไส้เดือนจากบ่อพี่น้อง ไปเข้าเครื่องร่อน อีกชุดหนึ่งจะเป็นผู้ผสมที่อยู่ครับ ผสมที่อยู่รอไส้เดือนหลังจากเฮาร่อนแล้ว ผสมตรงนี้เสร็จ ไส้เดือนเฮาถูกร่อนแล้ว ก็จะถูกมาลงในที่อยู่ใหม่ทันทีนะครับ ซึ่งไส้เดือนเขาจะใช้เวลาจัดการผลิตปุ๋ยให้เฮาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศการทำงานนะครับ บรรยากาศการทำงานช่วงเช้านี้ เพราะว่ายอดสั่งจองเฮายังคงค้างพี่น้องเฮาอยู่หลายนะครับ ก็เร่งมือเต็มที่นะครับ ฝากข่าวถึงพี่ถึงน้องที่สั่งจองเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากข่าวถึงพี่ถึงน้อง ฝากข่าวถึงยอดผู้สั่งจองนะครับ ตอนนี้ยอดผู้สั่งจองเฮานะครับ อำนาจเจริญนะครับ ไปที่อำนาจเจริญ 2 ตันเด้อพี่น้องนะครับ ไปที่อำนาจเจริญเฮา 2 ตัน ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปที่ขอนแก่น ขอนแก่น 2 ตันนะครับ จังหวัดยโสธรอีกนะครับ เนี่ยครับพี่น้องนะครับ หลังจากเฮา สวัสดีค่ะ ว่าซั่นเด้ ยายใสว่า <laughs> สวัสดีครับแม่ใสนะครับ สวัสดียามเช้าครับแม่ใสนะครับ สวัสดียามเช้าครับนะครับ เช้านี้ทางสีทองฟาร์มเฮาเอาบรรยากาศการทำงานนะครับ เอาบรรยากาศการทำงานมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นกันว่า ในช่วงที่เฮาเร่งมือในการเก็บกู้มูลไส้เดือนส่งกลุ่มผู้ใช้ ส่งกลุ่มผู้สั่งจองเนี่ยนะครับ เฮาใช้ทีมงานอยู่จักทีมนะครับ รอบละกี่วันเก็บครับ รอบละกี่วันเก็บขึ้นอยู่กับปริมาณจำนวนไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฉพาะทางสีทองฟาร์มเฮาปล่อยไส้เดือนนะครับ ตารางเมตรละ 10,000 กว่าตัวนะครับ ซึ่งเขาจะใช้เวลาในการย่อยสลายนี่เร็วมากนะครับ เฮาจะเก็บกู้ทุกๆ 10 วันครับ ไม่ถึง 15 วันด้วยซ้ำไปเด้พี่น้องนะครับ เฮาจะเก็บกู้ทุก 10 วัน จะเก็บกู้มูลไส้เดือนร่อนส่งพี่ส่งน้อง ในช่วง 10 วันนี่พี่น้อง ช่วงอาทิตย์แรกเนอะ เฮาผสมที่อยู่เสร็จปุ๊บเนี่ย เฮาปล่อยไส้เดือนลงไป 2-3 วัน เฮาจะเริ่มให้เศษผักเศษผลไม้นะครับ ควบคู่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อาทิตย์ที่ 2 มาเฮาจะเริ่มงดน้ำเลยครับนะครับ เริ่มงดน้ำแล้วเฮาจะเริ่มกู้ในช่วงอาทิตย์ที่ 2 เลย อันนี้คือความพร้อม อันนี้คือความพร้อมของจำนวนไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กะแนะนำให้พี่น้องติดตามชมในคลิปของทางช่องเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าการเลี้ยงไส้เดือนที่ผลิตปุ๋ยได้เร็วที่สุด เฮาใช้จำนวนไส้เดือนกี่ตัวต่อ 1 ตารางเมตรนะครับ การเก็บช้าหรือไวนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนไส้เดือนเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไส้เดือนเขาคือกำลังพลครับ ถ้ากำลังพลเฮาพร้อม เฮาก็เก็บกู้ได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้ากำลังพลเฮาน้อย การเก็บกู้เฮาก็ช้าลงล่ะพี่น้องนะครับ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนทั้งนี้พี่น้องเนี่ยส่วนทั้งนี้นะครับส่วนทั้งนี้เป็นการเก็บมูลไส้เดือนเข้าถังแล้วเก็บไปเข้าเครื่องร่อนครับนะครับ ในส่วนทั้งนี้ ก็จะเป็นการผสมที่อยู่นะครับการผสมที่อยู่หลังจากเข้า ตอนนี้กำลังเกลี่ยปุ๋ยหมักให้เข้ากันครับนะครับหลังจากเข้าผสม เกลี่ยปุ๋ยหมักเสร็จแล้วก็จะมีเปลือกไข่บดพี่น้องเปลือกไข่บดอารำเขานะครับมาโปรยใส่หลังจากเขาโปรยใส่แล้วเขาก็ใส่คาดเกลี่ยเขาให้เข้ากันนะครับ หลังจากเขาใส่คาดเกลี่ยเข้ากันแล้วเขาก็นำตัวไส้เดือนมาปล่อยลงใส่นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเขามาเห็นบรรยากาศทั้งนี้นำแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับก่อนจากพี่ลาน้องเช้านี้ เขาจะไล่สดในช่วงระยะเวลาสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นการมาให้พี่น้องเขาได้เห็นบรรยากาศการทำงานภายในฟาร์มเฮานะครับในช่วงระยะที่เวลาเฮา เร่งมือเร่งผลผลิตให้พี่ให้น้องให้ท่านกับ พี่น้องที่เฮาสั่งจองเข้ามานะครับ ซึ่งในส่วนที่เฮาเตรียมแล้วนี่พี่น้องนะครับพี่น้องทั้งจังหวัดอำนาจเจริญครับกำลังเดินทางมานะครับ เดี๋ยวเฮาจะอัปเดตบรรยากาศ การส่งมูลไส้เดือนให้กับพี่น้องทั้งอำนาจอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้พี่น้องทั้งจังหวัดอำนาจเจริญเขากำลังเดินทางมานะครับ ที่จริงเพิ่นสั่งจองไว้2 ตันล่ะพี่น้องนะครับสั่งจองไว้2 ตัน แต่ว่าเหตุผล <laughs> ที่เพิ่นเอาตันหนึ่งก่อน คือบ่ทันครับนะครับเพราะว่าเฮาสั่งเลื่อนเพิ่นมาขอเลื่อนเพิ่นมาจากเพิ่นสั่งไว้วันที่25เดือนที่แล้วนะครับ ที่นี่ยอดสั่งจองเฮาล้นมาหลายก็เลยขอเลื่อนเพิ่นมาเป็นประมาณต้นเดือนนี้ พอมาประมาณต้นเดือนนี้แล้วนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่าตอนนี้กำลังต้องการใส่ปุ๋ยด่วนอาจารย์ขอก่อนเลยตันหนึ่งอาทิตย์หน้าขออีกตันหนึ่งก่อนว่า ก็เลยเป็นมือนี้จัดส่งให้ก่อนตันหนึ่งนะครับ พี่น้องทั้งจังหวัดอำนาจนะครับกำลังเดินทางมานะครับ ในส่วนทั้งพี่ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องร่อนครับเขาจะมีทีมงานประจำเครื่องร่อนอีกทีมงานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลังจากเข้าร่อนเสร็จแล้วปุ๊บตัวไส้เดือนนะครับตัวไส้เดือนจะมาอยู่ในกะละมังนี่พี่น้องนะครับในแต่กะละมังแต่ละกะละมังเนี่ย จะมีตัวไส้เดือนบ่ต่ำกว่า10 กว่ากิโลเด้อผมจะให้พี่น้องเบิ่งไส้เดือนนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันจะมีแต่ตัวไส้เดือนนะครับเอเล่อยู่ในนี้เลยพี่ เนี่ยนะครับ แต่ละกะละมังนี่น้ำหนักของไส้เดือนเด้อพี่น้องน้ำหนักของไส้เดือนต้นเนี่ย น้ำหนัก <laughs> อันหลายแห้งได้อพี่น้องแต่ละกะละมังถ้าเขาเอาขึ้นตาซิ่งตาซังน้ำหนักจะอยู่ประมาณ กะละมังหนึ่งจะอยู่ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ ครับ ซึ่งในการเลี้ยง เฮาจะเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ใน 1 ตารางเมตร เฮาจะใช้ตัวไส้เดือนมากกว่า 10 กิโลเด้พี่น้องนะครับ คือโดยประมาณนั้น 1 ตารางเมตร เฮาจะใช้ไส้เดือนอยู่ประมาณหมื่นกว่าตัวนะครับ หลังจากเฮาร่อนแล้ว ร่อนแล้วก็จะ ตัวไส้เดือนก็จะมาอยู่ในกะละมังจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ หลังจากเฮาร่อนใส่กะละมังแล้ว การผสมที่อยู่เฮาก็ผสมรอเลยนะครับ หลังจากเฮาร่อนแล้ว ตัวไส้เดือนก็จะไปลงที่อยู่ใหม่ปั๊บทันที พอเอาไปลงที่อยู่ใหม่แล้ว ไส้เดือนเขาก็จัดการกินเลยเด้พี่น้อง จัดการกินเลยนะครับ จัดการกินย่อยสลาย ขับถ่ายเป็นปุ๋ยให้เฮาในช่วงระยะเวลาบ่กี่ชั่วโมงนะพี่น้องนะครับ เอาง่ายๆ ว่า ถ้าเฮามีกำลังพลพร้อม คือตัวไส้เดือนเฮาพร้อมนี่ล่ะพี่น้องนะครับ ตัวไส้เดือนเฮาพร้อม กำลังพลเฮาพร้อม การผลิตมูลไส้เดือนเฮาก็หวังผลในระยะสั้นๆ พี่น้องนะครับ ในระยะสั้น ทีนี้การปรุงอาหารให้ไส้เดือนเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ การปรุงอาหารให้ไส้เดือนเฮา เฮาเฮ็ดจั่งใดจะให้ไส้เดือนมีคุณภาพ เฮ็ดจั่งใดจะให้ไส้เดือนมีคุณภาพสูง เพื่อไปตอบโจทย์ เพื่อไปตรงใจกับผู้ใช้ เพื่อให้ไปตอบโจทย์ตรงใจกับพืชที่เฮาจะนำไปใช้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการปรุงอาหารล่ะพี่น้องนะครับ บอกพี่บอกน้องว่าให้พยายามนะครับ พยายามหาวัตถุดิบที่มีค่าธาตุอาหารสูงๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ว่าจะเป็นมูลวัวนมจั่งซี้ หรือจะเป็นปุ๋ยหมัก หรือจะเป็นเศษผัก เศษผลไม้ เปลือกไข่บด รำข้าวจั่งซี้นะครับ ซึ่งของเหล่านี้เฮาสามารถหาได้อยู่ใกล้มือ แล้วเฮาเอามาประยุกต์ เฮาเอานำมาใช้เป็นส่วนผสมเพื่อให้เป็นอาหารของไส้เดือน เพื่อไส้เดือนเขากินแล้วขับถ่ายย่อยสลายออกมาแล้ว ขับถ่ายออกมาแล้วเป็นตัวปุ๋ยที่สมบูรณ์ เป็นตัวปุ๋ยที่ดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมสำหรับเช้านี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับเช้านี้กะจะลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮามาไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเบิ่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ครับนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮามาอัปเดตยอดคงค้าง ยอดจัดส่ง ยอดสั่งจองนะครับ แล้วก็มาอัปเดตบรรยากาศการทำงานภายในฟาร์มให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นนะครับ ว่าการทำงานเฮาในช่วงระยะเวลาที่เร่งมือเต็มที่นี่นะครับ เฮาใช้ทีมงานแบ่งเป็นทีมงานจักชุดนะครับ เฮาจะแบ่งทีมงานเป็นสามชุดพี่น้องนะครับ ชุดทำงานชุดที่ 1 จะอยู่ประจำเครื่องร่อนนะครับ ชุดที่ 2 นี่จะมาเป็นทีมงานเป็นผู้ขนนะครับ เป็นผู้ขนมูลไส้เดือนออกมาจากทางฟาร์มครับนะครับ เพื่อมาเข้าเครื่องร่อน อีกชุดทีมงานหนึ่งจะเป็นทีมงานตักปุ๋ยครับ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักจากถังหมักแก๊สครับนะครับ เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งเนื้อปุ๋ยนะครับ เนื้อปุ๋ยหมัก ในส่วนนี้จะไปเป็นส่วนผสมของที่อยู่ไส้เดือนครับพี่น้องนะครับ จะเป็นส่วนผสมเข้ากับมูลวัวอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ว่าจะลาพี่ลาน้องก็ลาละพี่น้อง <laughs> จะลาพี่ลาน้องก็จะลาพี่ลาน้องละครับบัดนี้นะครับ ก่อนจากพี่ลาน้องสำหรับไลฟ์นี้เช้านี้นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องที่ติดตามรับชมอยู่ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อนะครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา หวังอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อยู่ดีมีแฮงกินข้าวแซ่บนอนหลับ ห่างไกลโควิดนะครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ท่านหวังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วครับ เอาไว้พบพ้อกันอีกไลฟ์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาอัปเดตยอดคงค้างนะครับ กับบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาเห็นเนาะนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ บ๊ายบายเด้อครับเด้อ